สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสอนสร้างสุข Special นะคะ ดิฉันครูสมฤทัยค่ะ วันนี้รับหน้าที่มาสัมภาษณ์ดรพิรุณนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนานวัตกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่ของโรงเรียนราชินีบนค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้ดรพิรุณนะคะ ช่วยเล่าที่มาที่ไปของการพัฒนานวัตกรรมชิ้นนี้ค่ะ
ได้เลยครับ ตัวสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับเป็นปัญหาที่ทำให้โรงเรียนเนี่ย ปรับวิสัยทัศน์ในการพัฒนานักเรียนนะครับให้มีสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ยากนะครับที่คุณครูเนี่ยจะสอนสมรรถนะให้เกิดขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ
ในขณะที่โรงเรียนไม่สามารถที่จะอบรมพัฒนาครูแบบ onsite ได้นะครับ
อืม
เราก็มานั่งคิดกันในหมู่คณะกรรมการวิชาการนะครับว่าเราจะทำยังไง เราวิเคราะห์สถานการณ์เดิมในแบบออนไลน์ที่เราเคยทำมานะครับได้เป็น 6 หลักการที่จะนำไปสู่การจัดกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพครูนะครับ 1 ก็คือคุณครูเนี่ย จะต้องสร้างตัวแพลตฟอร์มออนไลน์ขึ้นมานะครับเราใช้ Facebook กลุ่มนะครับที่ชื่อว่า RB Teachers นะครับเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ของชุมชนแห่งการเรียนรู้ของพวกเรานะครับ
อืมค่ะ
2 ก็คือกิจกรรมทุกอย่างนะครับที่เคยจัดในลักษณะของการพัฒนาวิชาชีพ ต้องจัดขึ้นในแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการบังคับนะเป็นการฝึกให้คุณครูของเราเนี่ยพัฒนาสมรรถนะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้ได้อย่างหลากหลายแล้วก็คล่องด้วยนะครับ 3 วิธีการที่เราเคยใช้ในการพัฒนาครูเนี่ยก็ว่าด้วยเรื่องของการทำ lesson study การพัฒนาบทเรียนร่วมกันนะครับต้องทำควบคู่ไปกับการวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียนต่อเนื่องกันนะครับในเทอมที่ 1 กับเทอมที่ 2 และ 4 ก็คือตัวกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่เราเคยทำลักษณะของการ coaching mentoring เนี่ยเราจะมาจัดในลักษณะของการเสวนาออนไลน์นะครับเดิมทีเราเคยพูดคุยกันในลักษณะที่เป็น onsite นะครับเราจะมาทำแบบเสวนาแบบออนไลน์กันนะครับผ่านแพลตฟอร์มของเรานี่แหละนะครับและจะต้องจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้คุณครูทุกคนของโรงเรียนที่สอนหนังสือเป็น
ค่ะ ค่ะ
model teacher เนี่ยได้เข้ามาร่วมพูดคุยในรายการเสวนาของพวกเรานะครับ
อืมค่ะแล้วจาก6หลักการเนี้ยค่ะดรพิรุณคิดว่ามันทำให้สามารถทำให้เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่ขึ้นได้ยังไงคะ
เริ่มต้นในภาคเรียนที่1นะครับเราจัดรายการที่ชื่อว่าสอนสร้างสุขนะครับเป็นการเชิญคุณครูที่พัฒนาบทเรียนร่วมกันมาแล้วเนี่ยเข้ามาร่วมพูดคุยในรายการนะครับเพื่อที่จะมาบอกเล่าบทเรียนของเขาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้ปกครองนะครับผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ผู้บริหารโรงเรียนนะครับที่จะมาร่วมพูดคุยวิพากษ์บทเรียนของคุณครูนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มานั่งวิเคราะห์กันถอดบทเรียนกันเราได้ครูมา 7 คนนะครับที่มีบทเรียนที่ดีที่เป็นเลิศเป็น best practice ที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์มาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับคุณครูทั้งโรงเรียนเนี่ยได้ชมผ่านตัว RB Teachers นะครับเป็น 7 บทเรียนสำคัญในช่วงเดือนตุลาที่ปิดภาคเรียนนะครับทีนี้พอเทอม 2 เราก็จัดรายการสอนสร้างสุขอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นสอนสร้างสุข
ค่ะ
CAR ก็คือเป็นการพูดคุยในลักษณะของการวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียนนะครับซึ่งเจ้าบทเรียนที่ครูเคยได้จากเทอมหนึ่งเนี่ยครูจะมาปรับเป็นกรอบการวิจัยนะครับเพื่อจะนำมาบอกเล่าแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะนำไปสู่การวิจัยนะครับเพื่อสำรวจตรวจสอบว่าแนวคิดหรือความเชื่อในบทเรียนนั้นๆเนี่ยเวลาที่เข้าสู่ห้องเรียนจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียนได้จริงไหมนะครับตรงนี้มีลักษณะของการเปิดห้องเรียนนะครับที่จะมาพูดคุยกันในเทอมที่1เทอมที่2ครูเนี่ยเกิดความมั่นใจนะครับที่จะอยากที่จะเปิด
ค่ะ
โรงเรียนสู่สาธารณชนเราเลยจัดงานเปิดบ้านขึ้นมาทีนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับสมาคมผู้ปกครองมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมสาธารณชนได้เข้ามาร่วมดูก็เลยไปเจอว่าเราเปิด Facebook Page ดีกว่าเพราะเพจเนี่ยสามารถเปิดโอกาสให้สาธารณชนเนี่ยได้เข้ามาร่วมชมงานได้นะครับเราก็เลยเปิดตัวเพจเนี้ยแล้วใช้ชื่อว่าชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะมาถึงตรงนี้นะคะดิฉันก็อยากทราบว่าชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่เนี่ยนะคะ ดร.คิดว่ามันทำให้คุณครูแล้วก็นักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างคะ
เราเจอว่าสมรรถนะที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสมรรถนะแกนนะครับที่เกิดขึ้นและทั้งครูและนักเรียนเนี่ยเป็นสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับการดำรงอยู่นะครับในยุคหลังโควิด -19 เลยนะครับได้มา 4 สมรรถนะก็คือสมรรถนะการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ
ค่ะ
สมรรถนะ การเรียนรู้แบบผสมผสาน สมรรถนะเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับแล้วสมรรถนะการใช้สื่อสังคมออนไลน์นะครับซึ่งตรงนี้แหละทั้ง 4 สมรรถนะนี้เป็นสมรรถนะแกนที่ทั้งครูและนักเรียนจำเป็นต้องใช้ในยุคหลังโควิดถ้าใครสนใจนะครับดู QR code ตรงนี้ผมได้ทำเอกสารไว้แล้วนะครับสามารถที่จะสแกนเข้าไปแล้วก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ
ค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะก็อยากทราบว่าดร.พิรุณคิดว่าจุดเด่นที่ทำให้ชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่แบบใหม่เนี่ยนะคะมีความแตกต่างไปจากชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพแบบเดิมยังไงบ้างคะ
แน่นอนนะครับด้วยความเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับลองไปฟังคุณครูที่เป็นคณะกรรมการวิชาการของพวกเรานะครับเขาบอกเล่าถึงประสบการณ์ว่าเขามองว่าจุดเด่นมันคืออะไรนะครับลองไปฟังกันครับ
ค่ะข้อแรกนะคะชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่ก็จะเป็นนวัตกรรมนะคะที่ก่อรูปขึ้นผ่านการสะท้อนคิดค่ะซึ่งทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนรูปแบบการปฏิบัติงานแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะซึ่งจนในที่สุดทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะว่าเราจะทำอะไรจะทำอย่างไร และทำแล้วจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ และจะไปต่ออย่างไรค่ะ
2คือการผสมผสานค่ะ การผสมผสานคือการเรียนรู้ที่ไม่ใช่เรียนสลับไปมาระหว่าง onsite กับออนไลน์นะคะ แต่เป็นการเรียนรู้โดยการเรียนรู้ของธรรมชาติของชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในช่องทางของการเรียนรู้ด้วยวิธีการหรือช่องทางต่างๆ ตามธรรมชาติของวิชาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นการผสมผสานคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ
การเปิดใจนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเรามีการเปิดบ้าน มีการเปิดห้องเรียน แต่สิ่งสำคัญจริงๆก็คือว่าครูจะต้องมีการเปิดใจ รับผิดชอบนะคะ และยอมรับความคิดเห็นจากคนข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือว่าผู้ที่มาดูมาชมในเว็บไซต์ของเรานะคะ ดังนั้นการเปิดใจของเราคือสาระสำคัญจริงๆ คือความรับผิดชอบต่อจรรยาบรรณวิชาชีพครู หรือเราเรียกว่า accountability นั่นเองค่ะ
และท้ายที่สุดนะครับผมคิดว่าสุดท้ายเลยเนี่ยชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากการวิจัยพัฒนาต่อเนื่องนะครับซึ่งการวิจัยพัฒนานี้แหละทำให้เกิดลักษณะนิสัยลักษณะของวัฒนธรรมในการทำงานที่ยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นความยั่งยืนนี่แหละคือจุดเด่นของชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะดิฉันก็ต้องขอขอบคุณดรพิรุณนะคะที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้มองเห็นภาพนวัตกรรม ชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่นะคะของโรงเรียนราชินีบนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสุดท้ายนี้นะคะรายการ สอนสร้างสุข Special นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ